สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการโอละเห่ลูกรักรายการวาไรตี้แนวครอบครัวที่จะมาเป็นคู่มือให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ในการเลี้ยงดูลูกน้อยให้มีพัฒนาการสมวัยนั่นเองค่ะปัญหาของคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่มักจะเจออยู่เสมอนะคะเริ่มตั้งแต่ตอนลูกน้อยยังอายุน้อยๆอยู่ก็คือตอนช่วงแรกเกิดหนีไม่พ้นเรื่องของปัญหาการหลับนอนนั่นเองนะคะเพราะว่าเด็กๆมักจะมีปัญหาเรื่องการร้องไห้ตอนนอนรวมไปถึงตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังคงร้องไห้โยเยอยู่ค่ะวันนี้ค่ะรายการโอละเห่ลูกรักนะคะเราจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาไปพร้อมๆกับคุณแม่ยังสาวแล้วก็ลูกชายสุดหล่ออย่างพี่เพียสและก็น้องแมกนัมค่ะ และตอนนี้นะคะซาร่าก็อยู่กับคุณแม่ยังสาวแล้วก็ลูกชายสุดหล่อค่ะนั่นก็คือพี่เพียสกนกลดาแล้วก็น้องแมกนัมนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือน้องแมกนัม
นี่ชอบประโยคที่บอกว่าคุณแม่ยังสาวมากเลย
จะบอกว่าคุณแม่ยังสวยด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ แมงเน่าทักทายหรือยังลูกจ้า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 
เอ
เอ
อถามพี่เพียสก่อนเลยดีกว่าน้องแมกนัมเป็นลูกชายคนแรกด้วยมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะตอนช่วงเป็นคุณแม่มือใหม่ตอนน้องยังเป็นเด็กแรกเกิดอยู่
ย ค่ะ อือฮึ โอ้โฮต้องบอกว่าเหนื่อยมากๆ คือเราก็แบบลูกคนแรก อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็ยังไม่รู้ประสบการณ์การเป็นคุณแม่ว่าเป็นยังไง เคยแต่ได้ยินคนอื่นบอกเล่าว่า เนี่ยช่วงแรกๆนะจะเหนื่อยมากเลย จะไม่ได้นอนเลยนะ เราก็ไม่คิดว่าจะไม่ได้นอนแบบขนาดนั้น พอได้เลี้ยงจริงๆแล้ว อืม ใช่เลยค่ะ ไม่ได้นอนจริงๆ เพราะว่าลูกนอนยากมากกว่าจะหลับ
แมกนัมเป็นเด็กนอนยาก
คือพี่ว่าเด็กทุกคนนะเพราะว่าเขาอะยังไม่ชินกับสภาพแวดล้อมข้างนอกที่เขาออกมา
ค่ะ อืม
เขาอยู่ในท้องแม่ตั้งนานใช่ไหม พอเขาออกมาแล้วเขาก็คือนอกจากจะหลับยากแล้ว พอหลับไปแล้วก็แบบแป๊บเดียวก็ตื่น บางทีก็แบบ
มีร้องไห้ไหมคะตอนกลางคืน
ตื่นแบบว่าร้องไห้แบบอยู่ดีๆนอนอยู่ร้องไห้เราก็คิดว่าเฮ้ยลูกฝันร้ายหรือเปล่า นู่นนี่นั่นเรื่องไสยศาสตร์ไปจุดธูปหน้าบ้านก็แล้ว ลูกก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะ แล้วก็นอนไม่นานอ่ะ แล้วก็คือไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายก็อุ้ม อุ้มเดินบ้างอะไรบ้าง แล้วก็สุดท้ายคือต้องให้เขามาหลับที่ที่ไหล่ที่บ่าเราอะไรเงี้ย แล้วแบบขยับแค่นิดเดียวก็ไม่ได้นะ ตึ๊ดตื่นแล้ว
คือเขาก็เริ่มที่จะติดมือคุณแม
ใช่
คือเหมือนกับว่าพอนอนบนไหล่แล้วก็ได้อยู่กับแม่ตลอดเวลาเขาก็เลยเหมือนแบบว่าคุ้นเคยใช่ไหมคะแมกนัม
่ ใช่ ใช่ไหม
ใช่ไหม
ตอน <chuckles>
แล้วนานไหมคะพี่เพียสระยะเวลาในช่วงที่เขาแบบว่าร้องไห้ตอนเป็นเด็กแรกเกิด
โหพี่ว่าประมาณสี่ห้าเดือนได้นะกว่าทุกอย่างจะเข้าที่อ่ะแบบ นานอะกว่าจะแบบโอเคอะค่ะ
ช่วงนั้นคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
โอ้โฮ โทรมมากเลยค่ะ
<laughs>
ตานี่เป็นหมีแพนด้า คือไม่ได้นอน ต้องบอกว่าสะกดคำว่านอนไม่เป็นเลยจริง ๆ ไม่รู้จักการว่าการนอนหลับพักผ่อนเลย เพราะว่าคือนอกจากหน้าที่ไม่หลับ อะไรลูก เรายังจะต้องทำภารกิจอย่างอื่นให้ด้วย อะไรอย่างเงี้ย
คือก็ต้องทำงานด้วยใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะ ก็แบบไม่ได้นอนเลย หือ
เชื่อว่าไม่ใช่มีแค่พี่เพียสคนเดียวที่ประสบกับปัญหาเรื่องของลูกร้องไห้ตอนกลางคืนนะคะ เชื่อว่ามีคุณพ่อคุณแม่มือใหม่อีกหลาย ๆ คนเหมือนกันที่เจอกับปัญหานี้
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าการแก้ปัญหาของพี่เพียสคืออย่างแรกเราก็อยากให้ลูกของเราเนี่ยหยุดร้องให้เงียบให้นอนก็เลยอุ้มและที่พี่เพียสบอกไปว่าต้องเอาพาดบ่านอน
ใช่ ก็ต้องอุ้มต้องกอดอือฮึ สะบักจมค่ะ <chuckles> ใช
รู้หรือเปล่าคะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องแล้วก็จะมีปัญหาตามมา
่ อ้าวทำไมอะ
เดี๋ยวเราไปถามคุณหมอดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ว่าทำไมถึงไม่ควรเอาลูกพาดบ่าตอนนอนค่ะ
สำหรับความเชื่อนะครับที่คุณพ่อคุณแม่คิดว่านะครับการที่เอาเด็กนอนในท่าที่คิดว่าสบายนะครับบางครั้งแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับเด็กนะครับอาจจะทำให้เด็กเกิดอันตรายได้จากการนอนในการนอนในท่าที่ผิดนะครับพ่อแม่หลาย ๆ ท่านนะครับที่มีความเชื่อที่ว่าการที่เอาลูกนอนพาดบ่าหรือนอนอยู่ในท่าต่าง ๆ ที่คิดว่าลูกสบายเนี่ยบางครั้งแล้วนะครับอาจจะไม่เหมาะสมกับเด็กนะครับการข้อเสียสำหรับการที่เราเอาลูกนะครับนอนบนบ่านะครับคือก็จะแนะนำว่าคือในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยนะครับคือร่างกายของเด็กเนี่ยโดยเฉพาะช่วงคอเนี่ยกล้ามเนื้อยังจะไม่แข็งแรงนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวของเด็กส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการหันซ้ายหันขวาซะมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอาเด็กพาดบนคอเนี่ยทำให้เขาเนี่ยคอหันไม่ไม่ได้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นท่าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเด็กในช่วงวัยสามเดือนแรกนะครับคือควรจะเอาเขานอนตะแคงหรือนอนหงายนะครับเพื่อจะทำให้เขาเนี่ยสามารถมองหันซ้ายหันขวาเจอสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับนะแล้วอีกอันหนึ่งคือการที่เราเนี่ยคืออย่าไปปลุกลูกนะครับอันนี้คือข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งการที่เราปลุกลูกบ่อยๆนะครับขณะลูกนอนหลับเนี่ยจะทำให้เขานอนหลับได้ไม่เต็มที่นะครับพัฒนาการของเขาทางความคิดและอารมณ์เนี่ยของเขาเนี่ยก็จะแย่ลงทำให้เขาเป็นเด็กหงุดหงิดง่ายเหมือนกันนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับคือการที่อย่านับนะครับการหลับสั้นๆของเด็กเป็นการนอนอย่างเต็มที่ของเขานะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเด็กน้อยเนี่ยคือจะต้องหลับอย่างน้อยประมาณสี่สิบห้านาทีขึ้นไปถือว่าเป็นการหลับที่เต็มที่ของเขาโดยบางครั้งที่เด็กระหว่างวันเนี่ยอาจจะมีการหลับสั้นบ้างยาวบ้างนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนตรงนี้นะครับเราพ่อแม่เนี่ยควรจะปล่อยให้เขาหลับไปในช่วงเวลานานๆนะครับอย่างน้อยสี่สิบห้านาทีขึ้นไปอย่างที่บอกจะทำให้เขาเนี่ยมีพัฒนาการทางความคิดและอารมณ์ที่ดีขึ้นนะครับและอีกสำคัญเลยคือหนึ่งคือเราอย่าพยายามปลุกลูกหรือไปเข้าไปหาลูกทันทีนะครับขณะที่เขาหลับอยู่จะทำจะทำให้รู้สึกว่าเด็กเนี่ยถูกรบกวนทำให้เขาตื่นออกมาระหว่างที่เขาหลับอยู่อาจจะทำให้กระบวนการการนอนหลับเขาเนี่ยไม่เต็มที่ทางอารมณ์ความคิดของเขาเนี่ยก็จะมีพัฒนาการที่ไม่สมบูรณ์จะทำให้เขากลายเป็นเด็กที่หงุดหงิดง่ายนะครับตรงนี้ก็จะส่งผลต่อด้านความคิดและอารมณ์ในอนาคตของเขาด้วยนะครับการหลับพักผ่อนที่เพียงพอสำหรับเด็กแล้วนะครับรวมถึงการหลับพักผ่อนในท่านอนที่ถูกต้องนะครับก็ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เสริมสร้างพัฒนาการการเรียนรู้ของเขาถึงด้านอารมณ์และก็ทางด้านความคิดของเขาให้เขาโตเป็นเด็กที่มีความเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ตามช่วงวัยของเขานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหมอก็อยากฝากไว้ว่าให้พ่อแม่นะครับใส่ใจดูแลเอาใจใส่ลูกนะครับดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็เลี้ยงลูกให้เหมาะสมตามพัฒนาการตามช่วงวัยตรงนี้ก็จะทำให้เด็กเนี่ยกลายเป็นเด็กที่มีทั้ง ไอ คิว และ อี คิว ที่สมบูรณ์นะครับ
ก็ได้ทราบไปแล้วนะคะว่าการเอาลูกน้อยๆเนี่ยนอนพาดบ่าเนี่ยไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเด็กแรกเกิดจนถึง สาม เดือนค่ะพี่เพียส
อือฮึ
คุณหมอบอกเลยว่าควรจะให้นอนหงาย
อ๋อ
เพราะว่ากระดูกตรงคอของเด็กยังไม่แข็งแรงพอนั่นเองนะคะ ดังนั้นวิธีการที่นอนที่ดีที่สุดก็คือนอนหงายนั่นเอง เพราะว่านอกจากเรื่องของกระดูกคอที่ไม่แข็งแรงแล้ว
ค่ะ
ยังมีเพราะว่าเขาเรียกว่าเวลาที่ให้ลูกนอนหงายเนี่ยเขาจะสามารถมองสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวได้นั่นเองนะคะ
อือฮึ อ๋องี้นี่เอง ดีนะที่พี่ทำแค่ช่วงแรก ๆ ไม่งั้นนะ หลังคดแน่เลยนะคะ
<laughs>
ก็ต้องขอบคุณนะคะ เปลไฟฟ้า Otoru นั่นเองนะคะ ที่ซาร่าเห็นอยู่นี่แหละนะคะ ที่เป็นตัวช่วยตัวสำคัญของพี่เลย
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกหลับยาก หรือไม่แบบนอน ๆ อยู่ก็จะผวาสะดุ้งตื่น ร้องไห้บ้าง แล้วก็แบบนอนไม่ยาว พอได้เปลตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าสบายมาก ๆ ด้วยความที่มันเป็นเปลไฟฟ้าอัตโนมัติ ก็คือแค่กดปุ่มแล้วก็เลือกระดับได้
คือมันก็จะมีมอเตอร์ในตัว
ใช่นะคะ ก็สามารถที่จะแกว่งอัตโนมัติได้เลย จะเปิดไว้แบบนานแค่ไหนก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยนะคะ เรื่องของแบบผู้ใหญ่จะกังวลนะคะหรือว่า
เรื่องระบบไฟฟ้า
คือตอนที่จะตัดสินใจซื้อเปลนะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนี่แบบไม่ได้ไฟจะช็อตหลานอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าเขามีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ แล้วก็รับรองมาตรฐานด้วย ต้องบอกว่าเปลเนี่ยมีชื่อเสียงมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว เขาทำออกนอกด้วยนะ ส่งต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็วัสดุก็คงทน ดูไอ้อ้วนสิ ตัวนี้แบบ สิบ กิโลแล้วนะคะ นอนนี่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ที่พี่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
นอกจากจะใช้นอนแล้วอย่างตอนนี้แมกนัมเริ่มหัดเดิน
นี่ คือก็สามารถเดินในเปลได้คือมันมีระบบวิธีการล็อกให้เปลไม่ไกวได้ด้วย
เหมือนเป็นคอกไง ใช่
ตอนนี้แมกนัมก็เลยเดินเดินเดิ
ค่ะ ใช่ คือไม่ต้องไปซื้อคอกแยกต่างหากไว้ให้ลูกหัดเดินอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
น ค่ะ
แล้วก็มีมุ้งด้วยกันยุงได้ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก เออ นี่นะคะ ต้องบอกว่าคุณแม่คนไหนนะคะ ที่เครียดอยู่เรื่องของการที่จะเลี้ยงลูก ลูกนอนยากนอนไม่หลับนอนไม่ยาวหรือว่าสะดุ้งตื่นไม่ต้องกลัวเลยค่ะ
ค่ะ
เปลไฟฟ้าตัวนี้ช่วยได้แน่นอน
และตอนย้อนไปตอนแรกๆ ก่อนที่พี่เพียสจะพบกับเปลไฟฟ้า
ค่ะ อือฮึ
โอโตรูนะคะ พี่เพียสเวลาน้องร้อง ต้องตื่นต้องสะดุ้งต้องวิ่งเข้าไปหาทุกครั้งเลยหรือเปล่า
โอ้โฮแน่นอนค่ะ คือคนเป็นแม่เนาะ เวลาได้ยินเสียงลูกแค่แอ๊ะ แอ๊ะเดียวอะ ยังไม่ได้ร้องเลยนะคะ คุณแม่ก็วิ่งไปแล้วก็ไม่เป็นอันทำอะไร คือที่สำคัญแม่ก็ไม่ได้นอนด้วย พอลูกไม่ได้นอนแม่ก็ไม่ได้นอนค่ะ
แล้วตอนนั้นมีปัญหาอะไรบ้างนอกจากเรื่องของสภาพจิตใจของคุณแม่แล้ว
ค่ะ โอ้โฮ ก็เหนื่อย
ด้านร่างกายเพลียไหมคะ
เหนื่อยเพลีย เพราะว่าเราก็ต้องทำงานด้วย เลี้ยงลูกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวลูกเองก็ไม่สดชื่นร้องไห้โยเยด้วย อือฮึ อะไรลูก
นะ
เนี่ยน้าซาร่ามาหาไงครับ
แม็กนัมชอบเปลไหมคะ
ชอบไหมชอบไหม
ก็อย่างที่พี่เพียสบอกนะคะ ว่านอกจากเป็นเปลไฟฟ้าที่สามารถไกวได้ก็สามารถทำมาเป็นคอกให้น้องๆเนี่ยสามารถไม่ไม่ไม่เป็นอันตราย
ค่ะ
คือบางทีถ้าน้องวัยหัดเดินหัดคลานเนี่ยถ้าเราอยู่ในเบาะแล้วไม่ได้มีตัวกั้น
ใช่ ค่ะ อือฮึ
บางทีน้องก็ดื้อก็ซนอะไรแบบนี้ตามพัฒนาการของเด็ก
ใช่แล้ว ระดับความสูงก็พอเหมาะนะคะตรงปลอกตรงเนี้ยที่เป็นผ้าก็มีซิปที่จะสามารถถอดไปซักได้ด้วยนะถ้าใครกลัวเรื่องฝุ่นเรื่องอะไร
รวมไปถึงสามารถที่จะยก
อือฮึ
ลงมาวางกับพื้นก็ได้ถ้าใครกลัวว่าไม่ปลอดภัยจริงๆ
ใช่นี่ไงยกออกมาได
สามารถยกได้เลย
้
มาวางกับพื้นได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะนะ
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นของคู่ใจของพี่เพียสนะคะ
ใช่ นะคะต้องบอกว่าถ้าไม่มีเปลไฟฟ้าตอนนี้แขนนี่อาจจะแบบใช้การไม่ได้แล้วอย่างแขนอย่างบ่าขนาดไปนวดหมอนวดยังบอกหูนี่สะบักจมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้แมกนัมใช้เปลไฟฟ้าโอโตรู
ค่ะ
ตอนกลางคืนใช้ไหมคะ
ใช้ค่ะ
และระหว่างกลางวันใช้ไหม
ใช้เหมือนกันนะคะพี่จะมีสองอันเลยเอาไว้บนบ้านหนึ่งแล้วก็ข้างล่างอันหนึ่งค่ะ
ก็คือไว้ที่ห้องนอนอันหนึ่ง
เออ
เข้าเปลไหมลูก
เข้าเปลไหมอยากเข้าเปลเหรอ
ก็คือจะใช้คือเวลาแมกนัมนอนก็จะไม่ใช่นอนเบาะแล้ว
ใช
จะใช้วิ่ธีการให้นอนในเปลแบบนี้เลย คุณแม่ก็สะดวกสบายแล้วตัวน้องเองก็หลับนานขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะคุณหมอก็ยังแนะนำนะคะ ว่าวิธีที่จะทำให้ลูกน้อยเนี่ยนอนหลับสบายมากขึ้นก็คือไม่มีสิ่งใดๆมารบกวนทำให้แบบไม่ใช่ว่านอนอยู่แล้วไปปลุกหรือว่ามีอะไรมารบกวนทำให้การนอนหลับไม่เต็มที่นั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะ นี่ก็ง่วงแล้วเนี่ยถ้าขยี้อย่างนี้แสดงว่าง่วงแล้วก็ไม่ยากเลยนะคะพอแมกนัมง่วงก็วางลงเปค่ะตามด้วยขวดนมให้จับนมเองแล้วก็เปก็ไกวแล้วก็นอนได้เลยเดี๋ยวพาแมกนัมไปนอนดีกว่า
สุดท้าย สุดท้ายให้พี่เพียสแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เรื่องการใช้เปลไฟฟ้าค่ะ
ค่ะก็อยากจะบอกนะคะว่าใครที่มีปัญหาอยู่ในเรื่องของลูกนอนหลับยากนอนหลับไม่สนิทตื่นมาร้องไห้นะคะเพียรแนะนำเลยค่ะเปไฟฟ้าออโตโลรับรองว่าใช้แล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
วันนี้นะคะหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ วันนี้น้องแมกนัมและเราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย